อยู่กันในเกม ARK Mobile กับผม Dark Fox นะหมายก็สำหรับในคลิปนี้ก็จะเอาเจ้า Alpha Baryonyx นะฮะไปฟาร์มเวลกันในเกาะคาโน่กันดีกว่าในคลิปนี้นะฮะก็จะเอาพวกไดโนเสาร์ไปบู๊แบบมันๆแล้วกันในคลิปนี้เพราะว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วคือเราไป ตะลุยถ้ำกันนะฮะ โอเคไปกันเลยฮะเดี๋ยวมันจะเสียเวลามากกว่านี้ ตอนนี้ในเกมก็เพิ่งเช้านะฮะ ก็เหลือเวลาอีกเยอะเลยนะฮะในเกมนี้ อ๋อได้เป็นอันนี้มานะฮะเป็นเนื้อสุกมา ไปกันเลยฮะ ผมก็ทำทางออกอีกที่หนึ่งคือตรงนี้เลยนะฮะเพราะว่าไอ้ทางตรงนู้นคือมันออกยากไง ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่คือมันจะติดตรงหินนะ กัดไปกัดไปฮะพาราซอ กัดเข้าไปกัดเข้าไปกัดไปกัดไปไม่ตายนะฮะ เพราะว่าตัวนี้แบบผมก็ไม่ได้เอามาเล่นเลยฮะ บาริโอนิกนะฮะ กัดไปกัดไปตรงนี้กัดมันกัดมันเลย เลเวล75นะฮะพาราซอตายเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้เริ่มจะกระตุกแล้วฮะ frame rate เริ่มจะตกแล้วตรงนี้มันป่าเยอะเฮ้ย raptor นี่หว่าตรงนี้2ตัวไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวมันกระโดดไงผมกลัวท่ากระโดดมากอะ raptor อะ มันโคตรจะน่ารำคาญเลยนะฮะเอาติดไม้อีกตรงนี้ รีบไปก่อนละกันนะในเกาะคาโน่ เพราะว่าเกาะคาโน่นี่แบบมันฟาร์มเวลง่ายสุดแล้วนะฮะแล้วก็ไดโนเสาร์ก็เลเวลแบบเยอะๆนะฮะ ที่นั่น บางตัวนะบางตัวเวลก็น้อย <laughs> แต่ว่าพวกเสือคือเวลจะเยอะกว่านะฮะ ส่วนมากที่เจอเสือจะเวลเยอะนะฮะ แล้วก็แมงป่องกับนก แต่ว่าพวกคาโน่นี่แบบนานๆทีจะเจอเวลที่มันดีๆนะฮะในเกาะคาโน่อะ แล้วก็ทีเล็กก็หายากอยู่เหมือนกันนะเกาะคาโน่ฮะมันจะเกิดแค่1ตัวไม่ก็2ตัวนะฮะเต็มที่คือ3ตัวนะฮะสำหรับ ทีเล็กนะในเกาะคาโน่ ว่ายน้ำไปเลยนะฮะ ต้องระวังพวกแมงกะพรุนนะในน้ำโคตรน่ากลัว ว่ายไปว่ายไปว่ายไปนะฮะก็ส่วนไอ้ตัวนี้มันว่ายน้ำก็จัดว่าช้าอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดเทียบกับพวก จระเข้นะฮะพวกซาโก้อะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้กับไอ้ตัวจระเข้เนี่ยมันวิ่งอ่ะ2ขานะฮะมันจะ ไอ้หรือเปล่าไม่ใช่ดิจระเข้4ขาดิ2ขาคือตัวนี้นะ ไอ้มันชื่อว่าอะไรคาโปซูคัสอ่ะ ตัวไหนจะว่ายน้ำเร็วกว่ากันนะฮะผมอยากรู้มากเลย ตรงนี้โคตรเคลียร์เลยอ่ะ มีใครอยู่ไหมเนี่ยแถวนี้ ด้านหน้าล่ะ มีเป็นคาโน่1ตัวกับแมงป่องนะฮะ โอเคกัดไปกัดไปเวล50นะตัวนี้ เวลดีอยู่ กัดไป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 โอ้โคตรอึดเลยฮะอึดมาก เพราะว่า damage เราตอนนี้แบบเบามากเลยนะฮะ โอ้แมงป่องนี่แบบอึดมากเลย ขนาดเวลแบบน้อยๆนะโคตรอึดนะแมงป่อง มีอัลฟาปะเนี่ยขอแค่อย่าเจออัลฟาเพราะว่าเราสู้ไม่ไหวอยู่แล้วฮะอัลฟาเพราะว่าเลือดเราก็พันกว่านะฮะ กัดไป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  กัดมันกัดมันกัดมันแล้วก็ต้องระวัง raptor นะฮะ ระวังแค่ท่าไอ้ตะคุบแหละ raptor อะ เสือมาเสือมาเสือมาตรงนี้กัดไปกัดไปอย่าเข้ามาหาเราตายไปฮะเสือ มาเป็นแก๊งเลยตรงนี้กัดไปกัดไปกัดไป โอ้เสือเวล45นะฮะ ด้านบนนั้นมันอาเจนนี่หว่า ตอนนี้แบบเหนื่อยมากเลยฮะ รี stamina ก่อนละกัน เดินไปเดินไปนะฮะ มีอีกปะเนี่ยแถวนี้ ด้านหน้า มีคาโน่แล้วก็ตรงนั้น raptor นี่หว่า กำลังไล่กัดอาเจนอยู่ฮะ raptor เราไปกัดคาโน่ก็ได้นะฮะ สวัสดีคาโน่มาเลย กัดไปกัดไปเวล55นะตัวนี้อีกตัวหนึ่งมาแล้วฮะตรงนู้นวิ่งมาแล้ววิ่งชาร์จมาแล้วฮะ กัดไปกัดไปเวล10ให้อีกตัวหนึ่ง กัดมันกัดมันตายหนึ่งตัวเวล10ตายก่อนนะฮะ เหลือแต่เวล55เรียบร้อยแล้ว raptor ตรงนู้นน่ะโดนนกลุมนะฮะโดนอาเจนลุมอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวขอปั๊มเลือดออกมาไม่เพิ่มนี่หว่าลืมไปฮะมันต้องใช้เนื้อปลาในการเพิ่มเลือดตัวนี้ ไม่งั้นเลือดมันไม่เพิ่มนะฮะ ต้องไปหาพวกปลามากินก่อนละกันแต่ว่าตรงนี้ เป็นแก๊งนะฮะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนเลยตรงนี้กัดไปขอเริ่มแจมด้วยคนเพื่อน กัดไปตายหนึ่งตัวนะฮะ โคตรมั่วตรงนี้โคตรมั่ว มั่วมากโอ้ย ตรงนี้โคตรเยอะนะฮะกัดไปกัดไปอาเจนอย่าฮิวมันฮิวได้ว่ะ เรากัดศพไม่ทันไง กัดไปฮะกัดไปฮะกัดไปฮะไม่โดนไม่โดนแต่กันนะ เดี๋ยวก่อนต้องกัดแมงป่องก่อนแล้วกันเอาอาเจนตายไปแล้วฮะเรียบร้อยตรงนี้เคลียร์ กัดศพมาแล้วกันอย่าให้อาเจนตัวอื่นมากินเฮ้ยด้านหน้า T-Rex นี่หว่า เวลเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ เวล25นะฮะเป็นตัวผู้เวลน้อยมากเลย ต้องการสักเวล130อะ T-Rex อะมีปะเนี่ย <laughs> ปั๊มเวลง่ายเลยฮะถ้าเกิดเวล130อะ วิคำรามแล้วฮะ กลับไปเลยฮะกลับไปเลยกลับไปเลย มาเลยฮะกลับไปกัดไปกัดไปกัดมันกัดมันนิดเดียวนิดเดียว โอเคเอา <laughs> ตัวแม่งเด้งไปด้วยโอ้โหเด้งลงทะเลไปแล้วฮะ หน้ามันทิ่มไปเลย มีปลาสักตัวปะเนี่ย ด้านหน้านู้นฮะปลาหนึ่งตัวแล้วก็มีเป็นนกเป็ดน้ำปะเนี่ยตรงนู้นน่ะ กัดปลาก่อนแล้วนะเอาเป็นเนื้อมาก่อนละกันเพิ่มเลือดนะฮะ ตอนนี้เลือดเพิ่มแล้ว เฮ้ยคาโน่ตรงนี้ ยืนชมทะเลนะฮะไอตัวนี้คาโน่ ปฏินายเรามาแล้วเพื่อนกัดไปกัดไปมี2ตัวนี่ว่า ตาย1ตัวนะฮะอีก1ตัวเรามาแล้วเพื่อน เฮ้ย raptor 2ตัว เดี๋ยวก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะฮะ โคตรน่ากลัว raptor อะ โอเค level up ฮะตอนนี้เฮ้ยเสือ มาตุ๋ยหลังนี่หว่าไอตัวนี้ตายไปฮะเวล5แต่ต้อง up เวลก่อนแล้วกันนะสักครู่หนึ่งผมจะ up เป็น damage นะฮะเพิ่ม damage ไปละกันจัดไปนะฮะ รอแป๊บหนึ่ง โอเคไปฮะ อุ้ยมีทั้งคาโน่กับ raptor แมงป่องนะฮะ แล้วอีกตัวหนึ่งอะ raptor อะ ตายหนึ่งตัวเฮ้ยอีกตัวหนึ่งตรงนี้ไงเจอแล้วแต่ว่าแมงป่องมานี่หว่าโอ้โหโอ้โหกัดไปฮะ เฮ้ยทำไม raptor ตรงนี้เวล125แล้วแต่ก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน มันอึดไงมันอึดนะฮะแต่มันใช้ท่าตะครุบไม่ได้ฮะ ลงน้ำแป๊บหนึ่ง เราสู้ในน้ำดีกว่าเราได้เปรียบกว่านะฮะนี่ไงล่ะหมุนไปหนึ่งทีแล้วกันฮะถึงกับ stun เลย ผมก็ชอบอะถ้าไอ้มันเป็นจระเข้ฟาดหางเนี่ย มันสามารถทำให้ศัตรู stun ได้นะ นี่ไงประมาณนี้เลยเอา stun แล้วก็จมน้ำด้วยกัดเลยฮะเรียบร้อยตายไปเลยนะฮะตรงนี้ โอเคขึ้นก่อนขึ้นก่อน เฮ้ยตรงนั้นมีฉลามนี่หว่าเกยตื้นเหรอแต่แป๊บนึงนะ อ้าวมันตายนี่หว่าอ้าวมันโดนอะไรตายวะเนี่ย โดนนกกัดเหรอฉลามนะฮะไม่นะเพื่อน กัดไปฮะกัดไปฮะกัดไปฮะตายแล้วก็เฮ้ยอาเจนมา ตรงนี้ มันชอบวนอ่ะอาเจนอ่ะมันต้องเราต้องยืนอยู่กับที่นะ แล้วก็กัดไป มา3ตัวเลยฮะตาย1ตัวมันฮิวแล้วฮะมันฮิว เวลต้อง140แล้วตรงนี้ เวลโคตรเยอะ ได้เลยนะฮะตาย1ตัวแล้วก็เหลือแต่ตัวเวล140นะฮะ กัดไปกัดไปกัดไปเอาวิ่งบินหนีบินหนีเฮ้ยคาโน่มานี่มา จะเอาไปเนี่ยคาโน่ กลับไปฮะเอามันไปนู่นมันไปนู่น ไปหาอาเจนเหรอเนี่ย ไอ้เพื่อนเราอยู่นี่ตายไปฮะคาโน่เหลือแต่อาเจนแล้ว อาเจนใกล้ตายแล้วฮะตอนนี้ เรียบร้อย ก็ฉลามนั่นต้องการเนื้อต้องการเนื้อฉลามอ่ะ แต่ต้องเอาของทิ้งอะของมันเยอะมากเลยฮะ ไอตัวนี้แบบเป็นอะไรที่ ฟาร์มเนื้อฟาร์มของต่างๆได้ดีนะแต่ว่าเนื้อแบบได้เยอะมากเลยฮะ กลับไปกลับไปโอเคฮะโอ้โหได้มาตั้ง48ชิ้นน่ะเนื้อปลาเมื่อกี้เนี้ยโคตรเยอะเลยฮะ เยอะมาก ต้องระวังแมงกะพรุนฮะต้องรีบขึ้นก่อนละกันแล้วก็ด้านหน้านั้น มีเป็นเสือหนึ่งตัวหวัดดีฮะกัดไปกัดไปกัดไปกัดมันเลยกัดมันเลยเวล80เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เคลียร์นะฮะ ตรงนู้นแบบกล่อง <laughs> กล่องศพเต็มแล้วฮะ ด้านหน้าล่ะ มันเป็นนกเป็ดนี่ว่า นกเป็ดนี่แบบมันเริ่มมาอยู่ตรงนี้กันเต็มแล้วฮะเพราะว่าตอนแรกคือมันไม่ค่อยมีนะนกเป็ดอะ แต่ว่าตอนนี้แบบมีเริ่มจะมีแล้วฮะเป็นตัวเมียนะฮะเวลโคตรน้อยอะไรไม่เอาฮะเราจะฆ่าทิ้งแล้วกัน กลับไปฮะกลับไปฮะมันบินหนีด้วยมาอย่าหนีสิ ไม่ให้หนีฮะกัดไปเรียบร้อย ตายนะฮะ ด้านหน้าเฮ้ยนี่มันแก๊งเสือนี่หว่า ไปหาใครในเพื่อนเราไปด้วยเราตามไปด้วยคนไปหาอาเจนเหรอตรงนี้ กัดไปกัดไปขอร่วมแจมด้วยคนนะฮะ กัดมันกัดมันกัดมัน วิอาเจนมา3ตัวเอาตายแล้วฮะ เสือตายไปก่อนฮะแล้วก็อาเจนตัวสีขาว ตัวสีดำก็ตายไปแล้วแล้วก็อีกตัวหนึ่ง มันบินขึ้นสูงแล้วฮะไอตัวนี้ กัดไปกัดไปเรียบร้อย แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ฮะเราจะมาฟาร์มเวลไงต้องแบบฆ่าให้หมดฮะเวล80ซะด้วยตัวนี้เวลโคตรเยอะ กัดไปกัดไปกัดไป เลือดมันอึดนะฮะ โอ้ย มันบินวนนะมันกัดไม่โดน แมงป่องมานี่หว่า กัดไปฮะ เอาแมงป่องกันแล้วกันแมงป่องแบบอันตรายนะฮะ มา2ตัวเลยแมงป่องอะ กัดไปฮะกัดไปอาเจนตาย1ตัว เหลือแต่แมงป่องแล้วอีก1ตัวเรียบร้อยโอ้ยไม่ต้อง125แล้วแมงป่องตัวนี้ ด้านหน้านั้นมันคาโน่กับแมงป่องนี่หว่า โอ้แมงป่องโคตรเยอะเลยอะตรงนี้นะฮะเป็นกองทัพเลยกัดไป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  คาโน่มาแล้วคาโน่มาแล้ว เวล10ฮะคาโน่ ได้อยู่ชิวๆนะฮะ เรียบร้อย ทีเล็กแบบไม่ค่อยเจอเลยอะเจอน้อยมากอะทีเล็ก <laughs> ตอนนี้แบบเหนื่อยฮะเหนื่อย ต้องเดินก่อนละกัน ตรงนี้แบบเคลียร์มากเลยนะฮะ ต้องรอให้มันเกิดอีกอะ เดี๋ยววิ่งหากันแล้วกันนะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ตรงนี้มีใครไหมเนี่ย น่าจะไม่มีนะฮะแถวนี้ เฮ้ย airdrop นี่หว่าด้านหน้า เป็น airdrop สีม่วงนะฮะแต่ว่าตรงนี้มีเป็นคาโน่1ตัว กัดไปฮะเวล40ตัวนี้ กัดไปกัดไปกัดไปเรียบร้อยเวล up เลยนะฮะ ผมก็จะ up เป็น damage ละกันนะฮะให้มันแบบแรงๆไงกัดแบบแรงๆนะฮะเอ้ยอาเจนอย่าเพิ่งสิอาเจน กำลัง up เวลอยู่นะฮะ มาหล่อยเหรอมาหล่อยแล้วนะฮะกัดไปกัดไปกัดไปอย่ามาหล่อยฮะ ไม่โดนว่ะเรียบร้อย damage ตอนนี้แบบเริ่มแรงแล้วฮะอัลฟาบาเลโยนิกนะฮะ ชื่อมันอ่านโคตรยากเลย <laughs> ชื่อมันอ่านแบบทำให้ลิ้นพันกันนะ กัดไปกัดไปกัดไปเรียบร้อย ด้านบนอาเจนจะเอาไปเนี่ยเฮ้ยตรงนี้ ร่วมแจมด้วยคนต้องเอา raptor ก่อนนะฮะฆ่า raptor ก่อนเฮ้ยอย่ามาบังซี่คาโน่โอเคฮะเรียบร้อยหรือเปล่าเนี่ย มันตายยังเนี่ย raptor โอเคฮะตายละแมงป่องจะเอาหรือเปล่า กัดไปฮะตายแล้วก็ตรงนู้น ขอร่วมแจมด้วยคนตรงนี้ตายฮะตายตายให้หมดเลยตรงนี้กัดไป กัดไปกัดไป วิโคตรอึดเลยว่ะเวล80นะฮะตรงนี้ กัดมัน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 เรียบร้อยตัวนี้เด้งเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนู้น เดี๋ยวแป๊บนึงนะตอนนี้แบบของเต็ม <laughs> ของเต็มแล้วฮะเอาเนื้อปลามาก่อนแล้วก็เอาพวกนี้ทิ้งไปแล้วก็เอาเนื้อปลาใส่เข้าไปนะฮะ เพื่อเพิ่มเลือดให้กับอัลฟาบาริโอนิกนะฮะตรงนี้แมงปอง กัดไป กัดไป ตายนะฮะ โอ้ยตรงนู้นเป็นกลุ่มก้อนเลยฮะเป็นแก๊งเลยตรงนั้นน่ะ เรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วเพื่อน ขอร่วมแจมด้วยคนเฮ้ย raptor ก็มีอะตรงนี้ raptor กี่ตัวเนี่ย2ตัวนะฮะหรือเปล่า กัด raptor ก่อนโอเค raptor ตายนะฮะ โอ้โหก <laughs> ลางวงล้อมเลยตรงนี้กัดไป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  คาโน่เรียบร้อยฮะ เฮ้ยอาเจนมากินศพอย่านะอย่านะโอเคฮะเราได้เราได้ เราไม่ให้ฮิวนะฮะกัดไปกัดไปกัดไป มันชอบบินวนน่ะ โอเคกัดไปกัดไป จะบินวนไปไหนเล่าเรียบร้อยนะฮะ อีกแค่นิดเดียวเวลจะอัพแล้วฮะตอนนี้ นกเป็ดนกเป็ด <laughs> ต้องตามไปกัดนะนกเป็ดตัวนี้กัดไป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 เรียบร้อยกระเด็นเลย แล้วก็ตรงนู้นอาเจนนี่หว่าด้านบนนะฮะ มี airdrop ลงตรงนี้ เดี๋ยวไปเก็บ airdrop ก่อนละกัน ด้านหน้ามันอาเจนนี่หว่า เฮ raptor 2ตัวนะฮะ จะไหวปะเนี่ยตรงนี้ เดี๋ยวขอดูเชิงก่อนละกันนะ เราล้อหลอยไงมาเรามาแล้ว3ตัวนี่หว่า raptor อ่ะ raptor ก่อนเอา raptor ก่อนตาย1ตัวนะฮะ กัดไป กัดไปกัดไปกัดไปเรียบร้อยฮะตายหมดตรงนี้ raptor นกเหล่านกตายไปแล้วฮะ แล้วก็ตรงนู้นแมงป่อง1ตัว ต้องเคลียร์ก่อนนะฮะ กัดไปกัดไปกัดไปตายตายไวมากฮะเวล10แล้วก็ไอ airdrop ตรงนี้ เคลียร์ปะเนี่ยต้องระวังนะฮะไม่งั้นจะโดนหลอย เราไปเก็บดีกว่า ผมต้องการแค่ amber อะจะมี amber ปะเนี่ย เดี๋ยวต้องดูฮะว่ามี amber หรือเปล่า เฮ้ยโอเคได้มา2 amber นะแต่ว่าของในนี้ผมไม่เก็บแล้วกันเดี๋ยวไอ้ตรงนั้นมันเต็มอ่ะมันจะเต็มนะฮะ <laughs> ไม่เอาแล้วกัน เรายังไม่ต้องการนะฮะพวกของสร้างบ้านอ่ะ มันไม่จำเป็นนะฮะ เรามีแค่บ้านหินก็พอแล้วนะฮะ แล้วก็ตรงนี้แมงป่องหนึ่งตัวกัดไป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 โอ้ยโคตรอึดแล้วว่ะตัวนี้ เวล55นะฮะแมงป่อง ตัวสีน้ำเงินแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้ กัดมันกัดมันเลยเอามัน <laughs> เดินหนีนี่ว่ะอย่าหนีสิเวล5นะฮะ อีกแค่นิดเดียวเองอะเวลก็จะอัพแล้ว มีสักตัวไหมเนี่ยแถวเนี้ยเอ้ยเสือเสือตรงนี้กัดมันกัดมันกัดมันแม่งสีนี่แบบ กลืนกับดินมากเลยฮะ ด้านหน้า เอ้ยตรงนี้ทีเล็กนี่ว่ากัดไปนะฮะ โอเคกัดมันกัดมันเรียบร้อยตัวนี้เด้งเลยนะฮะ ทีเล็กเลเวล5เองอะ จะต้องอัพเวลฮะ อัพเป็นอะไรดีอัพเป็น damage อีกแล้วกันนะฮะจัดไป ตอนนี้ในเกมน่าจะมืดแล้วมั้งเนี่ย เริ่มจะมืดนะฮะในเกมนี้ ด้านหน้าคาโน่ กับแมงป่องเฮ้ยคาโน่มาว่ะ เวล40นะฮะตัวนี้ เริ่มแรงแล้วฮะตอนนี้ damage เริ่มแรงแล้วเริ่มแรง นี่ไงล่ะตายฮะแมงป่อง กัดไปกัดไปกัดไป ตายนะฮะแมงป่องเวล50ตอนนี้บรรยากาศในเกมก็ใกล้มืดแล้วฮะนั้นก็ผมจะกลับบ้านก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยด้านหน้านี่มันอัลฟานี่หว่าอัลฟาแรปเตอร์นะฮะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวมันเห็นนะฮะ ผมสู้ไม่ไหวฮะตอนนี้อัลฟาแรปเตอร์อะแม่งโหดนะฮะ แต่ก่อนนะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยมาตั้งหลักก่อนแล้วกันนะฮะ จะต้องเอาของทิ้งอ่ะของมันหนักมากเลยนะฮะเอาทิ้งไปก่อนแล้วกัน drop ไปเลยฮะแล้วก็ใส่เนื้อปลาไปแล้วกันใส่ไป ผมสู้ไม่ไหวนะฮะแรปเตอร์ตัวนี้มันเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะแต่ต้องดูเวลก่อนละกัน มันจะเห็นผมปะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เวลเท่าไหร่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ดูอีกทีฮะ เวลเฮ้ยโอ้95เวล95ไม่ไหวนะฮะ ไม่ไหวเลยอะ เวลอย่างเยอะนะฮะ เลือดผมแค่1,800เอง <laughs> ไม่ไหวอยู่แล้วฮะ จะต้องไปเอาตัวอัลฟาเทอริซิโนซอรัสมาร่วมแจมด้วยละกันนะฮะ จะต้องขอกลับไปเอากันละกันนะฮะ ถ้าเกิดสู้ตัวเดียวคือไม่ไหวนะฮะ ตายแน่นอนเลยนะฮะ แล้วอัลฟาแรปเตอร์ตั้งเวล95ไง เลือดมันโคตรเยอะเลยนะฮะ มาตอนนี้ผมก็ได้เอาเจ้าอัลฟาเทอริซิโนซอรัสมาแล้วฮะตอนนี้แล้วก็จะเอา เจ้าบาริโอเน็กนี้ไปด้วยฮะอัลฟาบาริโอเน็กนะฮะ แล้วผมจะตีอัลฟาแรปเตอร์ให้มันเลือดเหลือน้อยแล้วผมก็จะให้อัลฟาบาริโอเน็กอะ ฆ่าไปฮะเพราะว่าจะได้เวลไง ไปกันเลย ลุมแรปเตอร์นะฮะ ตรงไหนเนี่ยอ๋อด้านหน้านี่หว่านะฮะ แสงสีส้มๆแดงๆตรงนั้นไงพร้อมหรือเปล่า ไปกันเลยนะฮะมันแน่นอนนะ แต่ตอนนี้มาแล้วฮะตบไปตบไป raptor ธรรมดาแล้วก็ alpha raptor เฮ้ยอย่ามาแจมซี่พวกนายอ่ะ มาเลยฮะเอากลับมาเลยกลับมาเลยนั่นแหละฮะยืนแบบนานเลยฮะ บาริโอเน็กเรา ตบไปเสืออย่าแจมมาเสือ กลับมาเลยกัดมันนั่นแหละฮะ เราเป็นหน่วย support นะ support นะตบไปตบไปตบไป เฮ้ยแมงป่องมา เดี๋ยวก่อนนะ ตบไปหนึ่งทีตายแล้วแมงป่อง damage ของผมนี่แบบโคตรแรงอ่ะอัลฟาเทอริซิโนซอรัสนะฮะแรงมาก มันแค่ตายยังเนี่ยอัลฟาแรปเตอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เหลือ 6,000 นะเลือด เหลือเยอะอยู่ ตบไป กัดมันเลยกัดมันกัดมัน ตบไปหนึ่งทีฮะแล้วก็แทงแทงแทงก่อนแทงก่อนเราแทงฮะเราแทงให้กัดมาเลยอัลฟาบาริโอเน็กนะฮะกัดมันตบไปหนึ่งทีตบอีกหนึ่งทีฮะ อีกหนึ่งทีแล้วกัน โอเคแล้วก็แทงฮะแทงไปแทงไป แทงมาเลยฮะแทงแทงแทงเราไปสายแทง กัดมันรีบกัดมันเร็วเข้าเร็วเข้าไอ้กดผิดกดผิดแต่ก่อนนะโอเคฮะตื่นเต้นมากตอนนี้ เฮ้ยกัดมันกัดมันเลยเอาไม่กัดกันละกัดกันเลยฮะกัดกันเลยโอเคเราเป็นแทงฮะเราเป็นสายแทง กัดมันนั่นแหละ กัดเลยฮะกัดเลยกัดมันกัดมัน นิดเดียวนิดเดียว3แล้วเลือดมันเหลือ3เรียบร้อยนะฮะเสร็จเจ้าอัลฟา บาริโอเน็กไปนะฮะ level up แน่นอนทีเนี้ย เลือดก็ลดเยอะอยู่นะฮะ โอเคฮะมา ได้มา2เวลแล้วฮะ2ขั้นเลย นั้นก็จะใส่เป็น damage แบบ ทั้ง2ขั้นเลยแล้วกันนะมันจะได้แบบแรงๆนะฮะ โอเคตอนนี้แบบแรงแล้วแหละ เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวก่อนนะต้อง เอาคำสั่งอันนี้แล้วกันให้มันตามนะฮะ follow all แล้วกัน โอเคฮะ เราก็จะขี่เจ้า Alpha Baryonyx นะฮะไปทดสอบ damage กับตัวอื่นก่อนละกันนะฮะ ให้ Alpha Therizinosaurus นะฮะตามมาก่อนละกันแล้วก็ด้านหน้านะมัน airdrop สีทองนี่หว่า มัน drop ตรงนั้นซะด้วยเก็บไม่ได้นะฮะเดี๋ยวโดนแมงกะพรุนช็อตนะฮะกลับไปเรียบร้อยนะฮะ เริ่มแรงแล้วเฮ้ยด้านหน้านั้นมัน กลุ่มก้อนอีกแล้วฮะเป็นแก๊งเลยตรงนี้ ขอร่วมแจมด้วยคนเพื่อนกัดเลยฮะกัดมันกัดไปกัดไปกัดไปเอาไปตี เทอริโซซอรัสนะฮะตอนนี้ สวยแล้วพวกนายอ่ะสวยแล้วสวยแล้วเรียบร้อยนะฮะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้ กัดไปกัดไปตายฮะตาย นกอาเจนตัวนี้ เอาไปกัดตอนนั้นอีก <laughs> ไปกัดเจ้ากรงเล็บอีกนะฮะโอเค เรียกกรงเล็บแล้วกันเพราะว่าเรียกชื่อเต็มๆคือแบบ <laughs> มันอ่านออกเสียงยากนะฮะ โอเคไปดีกว่านะ กลับกันดีกว่านะฮะตอนนี้ โอ้ยทีเล็กนี่ว่าด้านหน้า มันต้องเจอนะฮะแต่ว่าเอาเสือก่อนแล้วกันนะกัดไปกัดไปกัดไปเอาเรียบร้อย <laughs> โดนตบไปหนึ่งทีตายเลยนะฮะ ด้านหน้าทีเล็กทีเล็กตัวสีขาวซะด้วย หวัดดีฮะ เวลเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ โหยบังเต็มหน้าจอเลยฮะ เจ้ากรงเล็บเราเวล20เองฮะตัวนี้โคตรน้อยเลยนะฮะกัดไปกัดไป โดนตบโดนตบนะฮะ <laughs> เรียบร้อยเสร็จเจ้ากรงเล็บไปฮะตอนนี้ แล้วก็เราจะกลับไปที่ตรงนู้นแล้วกันนะ จุด safe zone เรานะฮะ ไป เดินไปเดินไปนะฮะตอนนี้แบบเหนื่อยมากเลยนะฮะ เฮ้ยแมงป่องหวัดดีฮะกัดไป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 เรียบร้อย เฮ้ยทีเล็กหวัดดีฮะเวล15กัดไปเลยฮะกัดไปเลยฮะกัดไปเลยฮะ ทดสอบ damage แล้วกันตอนนี้กัดไปกัดไปตายฮะทีเล็ก เหลือแต่อาเจนแล้ว อาเจนก็ตายไปฮะอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเวล10เวล10เรียบร้อย โอเคฮะแล้วก็คาโน่ตรงนี้ สวัสดีเพื่อน เวล20นะคาโน่ กัดมันกัดไปกัดไปกัดไป ด้านหน้าตรงนู้นคาโน่กับอาเจนนะฮะแต่ก่อนนะขออัพเวลก่อนละกันอัพเป็น damage อีกละกันนะฮะ ตอนนี้เลเวลเราก็115แล้วฮะสำหรับเลเวลของอัลฟาบาริโอเน็กนะฮะบัดดี้เอาตายแล้วฮะเรามาลาดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยคาโน่ตัวนี้เวล135นะฮะโคตรเยอะเลยกัดไปกัดไป damage เราเริ่มแรงแล้วนะเพื่อนนี่ไงล่ะเรียบร้อยนะฮะ เรากลับบ้านดีกว่านะตอนนี้ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปนะฮะ กลับไปหากรงเล็บเราแล้วกันอัลฟากรงเล็บนะฮะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป ผมก็จะเอาเจ้ากรงเล็บนี้ไปเก็บก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวส่วนเจ้าอัลฟาบาริโอเน็กเนี่ยผมจะ เรียกไปแล้วกันนะโอเคไป คีบไปเลย โอเคครับไป let's go เดี๋ยวก็จะปิดคลิปแล้วนะฮะด้านล่างนั้นมันแมงกะพรุนนี่หว่า โคตรเยอะเลยฮะด้านล่าง แต่ว่าพวกแมงกะพรุนนี่แบบข้อดีมันก็คือมันจะ drop ไอ้ biotoxin นะฮะ เอาไปใช้แทนยาสลบได้นะฮะ บินไปบินไปบินไป ช่วงนี้ก็ ชิวๆไปนะฮะ ใกล้ถึงแล้วฮะบ้านเราตรงนี้เลย แล้วก็เริ่มจะกระตุกแล้วฮะเข้ามาตรงนี้ ไดโนเสาร์เยอะเกินไงในบ้านนะฮะ ลงไปเลยฮะ เอาไว้ตรงไหนดีเนี่ยอ๋อหลุดไปเฉยแล้วฮะโอเค เอานกยักษ์เก็บไว้ข้างบนแล้วกัน ตรงนี้ฮะ ลงไปเลยแล้วก็กดออกมาฮะ แล้วต่อไปคือเราจะเรียกเจ้าอัลฟาบาริโอเน็กนะฮะกลับมาตรงนี้เลย กดตรงนี้นะฮะแล้วก็ game save ก่อนแล้วกันโอเคแล้วก็กดตรงนี้ เดี๋ยวหาชื่อก่อนแล้วกันนะ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ตัว A ตัว A ตัว A นะฮะตัว A นำหน้านี่ไงเจอแล้วนะฮะ เรียกมาเลยแล้วก็รอเวลามัน cooldown นะฮะในการเรียกมาสักครู่หนึ่งแล้วกันตรงนี้นะฮะ รอก็สักประมาณ1นาทีหรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ทราบได้นะฮะ น่าจะ1นาทีละมั้ง แล้วก็รอต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอวิ่งเล่นก่อนแล้วกันนะ ตรงนี้ก็มีไดโนเสาร์อยู่เต็มเลยฮะ แล้วก็อัลฟาแรปเตอร์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็บอนโต้กับสไปโนตรงนี้ มายังเนี่ย เฮ้ยแต่ก่อนนะ อัลฟาเทอริซิโนซอรัสผมก็ level up แล้วฮะ up เป็น damage แล้วกัน จัดว่า damage ของเจ้าตัวนี้ฮะอย่างแรงเลยอะ โอเค นิดเดียวฮะนิดเดียวนิดเดียวมาแล้วอ้าวอยู่ไหนเนี่ย อ๋อตรงนี้นี่หว่าหวัดดีฮะ ก็ถ้างั้นสำหรับในคลิปนี้ก็มีกันเพียงเท่านี้ก่อนแล้วละกันผมก็ชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยกันนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าละกันก็บ๊ายบาย